สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวทีมมายกสะดุ้งอีกแล้วครับ มื้อที่สอง มากับบ่าวไก่ครับ มาลุ้นกันครับ มานสิมานบ่
ปลาไก่ตัวนึง เป็นอยู่ใกล้
พ่อ พ่อ
ค่อย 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 ค่อย
ปลานิลครับ ปลานิลพี่น้อง เฮ้ย
ค่อย ค่อย ค่อย
เออ
เออ ฝีมือ ฝีมือ ฝีมือ
ยายเก่ง ผ่าน เรียบร้อยพี่น้อง ปลาสลิด
ปลาสลิดบ่
ปลาสลิด
เอาบ่แม่นปลานิลบ่
สลิดสิทธิ์หามลง
เออ
นี่ครับพี่น้อง แม่ค้าฝ่ามือนี่ ครับลูกปลาโดตัวหนึ่ง
เออ มันบ่อนเขาไปไก่แมวหั่น
ครับ หมาน อย่าท้าทายอำนาจมืด
โอ้ โอ้ ได้บ่น้อพี่น้อง ได้บ่น้อ ได้บ่น้อครับ ได้บ่น้อครับ ได้บ่น้อ ปลาขาวพี่น้อง สะดุ้งสามเส้นครับ มันอยากเอาปลายากแน่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย ปลาคุยหลามตัวผู้ครับ เอ้ย ช็อตเด็ดครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้กะค่ำแล้วเนาะครับเนาะ กับบ่าวทีมกะเก็บสะดุ้งแล้วเรียบร้อยแล้วครับ กะได้ปลาพอสมควรอยู่ครับ พอแล้วแลงครับพี่น้อง ปลาโดน้อยตัวหนึ่ง ปลาสลิด ปลาขาวน้อยครับ พอสมควรอยู่ครับ มื้อนี้พอได้กินแลงเนาะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังจกกำลังใจให้บ่าวไก่นำครับ เป็นแรงจิตแรงใจซอยเชียร์กันไว้เนาะครับเนาะ เป็นพี่เป็นน้องกัน จับมือไปด้วยกันนะครับ จับมือไปด้วยกัน ย่างไปนำกันครับพี่น้อง สู้ๆไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ